น้องเกี้ยวนำชัยสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังปล่อย Pink Venom สถิติเผยตัวเลขที่ทำเอาแฟนๆ มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันใด นับตั้งแต่ที่แบล็กพิงก์เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้จีซูเจนนี่โรเซ่ลิซ่าจากค่าย YG Entertainment ได้มีการปล่อย MV ซิงเกิลใหม่อย่าง Pink Venom ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว และหนึ่งในช็อตที่น่าสนใจของ MV นี้ คือเจนนี่หนึ่งในสมาชิกของวงใส่เสื้อปีศาจแดงใน MV นี้ ด้วยหลังจาก MV นี้ออกสู่สายตาประชาชนผ่านมาแล้ว 6 เดือนเต็มๆปีศาจแดงของเอริกเทนฮากฟอร์มดีแบบก้าวกระโดดในพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากทะยานจากช่วงก่อนปล่อยเพลงที่หล่นลงมาถึงอันดับ 20 หรือทีมบ๊วยของลีกสู่อันดับ 3 ในปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ผลงานในรายการอื่นๆ ก็ไม่ธรรมดาเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกและรอบ 5 ของศึก FA คัพยิ่งไปกว่านั้นเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวคัพได้อีกด้วย โดยจะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้แล้ว